เริ่มต้นมาจากวัวขุนครับวัวขุนผมพอเรียนจบมาผมก็ลองเลี้ยงวัวเลย ก็คือซื้อวัวขุนมาสักฝูงหนึ่ง ตอนนั้นผมซื้อในราคาที่มันสูง และพอทีพอเราถึงเวลาขายออก เราก็จะได้ได้กำไรน้อยเพราะเราซื้อมาต้นทุนเราสูง
ครับ
ตอนนั้นน่ะศึกษาไปทางวัวกำแพงแสน
ครับ
แล้วพอดีไปเจองานประกวดที่กำแพงแสนแล้วผมมีประกวดบราห์มันพอดีก็เลยไปดู แล้วรู้สึกว่ามันมันสวยมันมันมันน่าค้นหา
มีความต่างหรือเหมือนกันยังไงครับ
ต่างกันชัดเจนครับลูกผสมที่เป็นสัตว์วัวขุนตัวผู้นะครับอัตราการแลกเนื้อคือ
ครับ
ไม่เท่าบราห์มัน
อืม
พันธุ์แท้เลือดร้อยครับ รู้สึกว่ากินง่ายโตไวกว่า
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มภูมินทร์ตำบลปางมะค่าอำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร เรามาพูดคุยกับพี่จี๊ปนะครับ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับฟาร์มวัวแห่งนี้นะครับ เริ่มต้นความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับ และวิธีการจัดการจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อภูมินทร์อุทาครับ ที่นี่เป็นฟาร์มภูมินทร์ครับ ผมตั้งอยู่ที่กำแพงเพชร
ครับ
ขาณุวรลักษบุรีครับ
ครับผม จุดเริ่มต้นของฟาร์มภูมินทร์เริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
ก็คือเริ่มต้นมาจากตอนเด็กผมอยากเลี้ยงสัตว์เพาะพันธุ์สัตว์สักตัวหนึ่งสักสายพันธุ์หนึ่งแต่ก็อะไรก็ได้ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เลยได้ศึกษาเรียนจนจบสัตวบาลที่พระจอมเกล้าคุณหาลาดกระบังแล้ว พอไปฝึกงานแล้วรู้สึกว่าเกิดชอบวัว
ครับ
ทีนี้ก็เลยที่บ้านมีทุน
ครับ
จบมาก็เลยเอาทุนของที่บ้านมาลงกับวัวครับผม ของที่มหาลัยผมเขาจะเรียนครอบคลุมครับ ไม่ได้ลงลึก
อ๋อ
เป็นเป็นชนิดชนิดไป
ครับ
มีเป็นสัตว์เศรษฐกิจก็จำพวกไก่หมู
อ๋อ
โคพวกนี้ครับ
ครับ
ส่วนที่ผมชอบโคแล้วมันก็จะมีแบบคอร์สเรียนเสริมเพิ่มผสมเทียมอบรมผสมเทียม อบรมการจัดการเบื้องต้นอันนี้คือผมมาหาข้อมูลแล้วก็มาเรียนเสริมหลังจากเรียนจบครับ
อืม และที่บ้านมีประสบการณ์มาก่อนไหมครับ
ที่บ้านเคยเลี้ยงวัวเมื่อก่อนครับ ตอนเด็กๆเคยมีฝูงวัวแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คุกคีขนาดนั้นครับ
อ๋ แล้วจุดเริ่มต้นเลยตอนนี้กี่ปีแล้วครับ
เริ่มต้นมาได้ประมาณ แปดปีครับ
แปดปีแล้วนะครับ
ครับผม
ก็เลี้ยงเลือดร้อยมาโดยตลอดหรือยังไงครับ
เริ่มต้นมาจาก วัวขุนครับ
อ๋อครับ
วัวขุนผมพอเรียนจบมาผมก็ลองเลี้ยงวัวเลย ก็คือซื้อวัวขุนมาสักฝูงหนึ่ง ตอนนั้นผมซื้อในราคาที่มันสูงและพอทีทีพอเราถึงเวลาขายออกเราก็จะได้ได้กำไรน้อยเพราะเราซื้อมาต้นทุนเราสูง
ครับ
แล้วทีนี้ก็เลยลองคิดว่าเออมัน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 เหนื่อยแล้วคือเลี้ยงหกเดือน ได้กำไรมาสองหมื่น
อืม
โดยที่แบบได้แค่สองหมื่น
ครับ
ทีนี้ก็เลยว่าเราจะเลี้ยงเป็นแบบต้นน้ำดูตอนนั้นน่ะศึกษาไปทางบัวกำแพงแสน
ครับ
แล้วพอดีไปเจองานประกวดที่กำแพงแสนแล้วผม มีประกวดบราห์มันพอดีก็เลยไปดูแล้วรู้สึกว่ามันมันสวยมันมันมันน่าค้นหา
อืม
ก็เลยกลับมาโดยเลี้ยงลูกผสมก่อนเลย
ครับ
เพื่อที่จะแบบลองวิชา ช่วงนั้นผมก็ไปเรียนอบรมผสมเทียมการจัดการเบื้องต้นเพื่อแบบฝึกฝีมือฝึกอะไรไปก่อนจากลูกผสมพอรู้สึกว่าเข้าที่เข้าทางก็เริ่มเลือดร้อยเลยครับ
นำเลือดร้อยเข้ามาเห็นอะไรจากเขา
ก็หลักเลยคือความชอบก่อนครับ
ครับ
ผม ดูที่ตัววัวก่อนชอบผมชอบวัวอย่างเงี้ยแล้วพันธุกรรมเดี๋ยวผมค่อยไป
อืม
ศึกษาเพิ่มอีกทีครับ
ครับ
ครับผมแต่ก็พันธุกรรมมันก็มีส่วนในการถ้าเรา มีน้ำเลี้ยงที่ดีหรือว่าอะไรเขาก็แสดงผลออกมาจากตามพันธุกรรมที่ดีขึ้นครับ
อืมครับ ระหว่างวัวขุนวันนั้น กับวันนี้เป็นวัวเฟรมเลือดร้อยทั้งหมดเลยครับหรือไงทั้งหมดเลย
ครับ ทั้งหมดเลยครับ
มีความต่างหรือเหมือนกันยังไงครับ
ต่างกันชัดเจนครับผู้ผสมที่เป็นสัตว์วัวขุนตัวผู้นะครับอัตราการแลกเนื้อคือ
ครับ
ไม่เท่าบราห์มัน
อืม
พันธุ์แท้เลือดร้อยครับรู้สึกว่า กินง่ายโตไวกว่าเนื้อมาไวกว่าถ้าถ้าเรื่องถ้าเรื่องในการผลิตเนื้อนะครับผมว่าพันธุ์แท้
ครับ ครับ
เนื้อมาไวกว่าลูกผสมตอนนั้น
อืมนี่คือความต่างเขาเลยชัดเจน
ชัดเจนครับ
นะครับ แท้เนี่ยเลือดร้อยเนี่ย เนื้อมามาไวกว่าแน่นอนถ้าจะเป็นวัวเนื้อเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับวัวเนื้อที่ขุนส่งตลาด
ใช่ครับ
มาไวแต่ เนื้อที่มาไวกว่า ต้องแลกกับ มูลค่าในการเลี้ยงก็ต้องสูงนะครับ
ใช่ครับก็เพราะว่าเราต้องเสริมอาหารข้นด้วยแต่บางก็คือบางทีอาจจะกินเท่าสมมติถ้าเปรียบเทียบนะครับกินเท่ากัน
ครับ
แต่บราห์มันเนื้อมาไวกว่าโตไวกว่ากับที่ลูกผสมกินเท่ากับบราห์มัน
อืม ครับ
บางคือตอนนั้นผมอาจจะได้วัวที่มันคุณภาพไม่ดี
อืม
อัตราการแลกเนื้ออาจจะไม่สูงเท่าเท่าพันธุ์แท้ก็เลยมันมีความแตกต่างชัดเจนตอนนี้ผมมาเลี้ยงบราห์มันครับ
ครับ อืม ครับผม
สสมัยนี้อาจจะลูกผสมอาจจะดีกว่าสมัยที่ผมกว่าชุดที่ผมเอามาก็ได้ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนั้นผมก็คือมือใหม่
ครับแปดปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
นะครับเคยนำวัวไปสนามประกวดด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ สนามไหนบ้างครับที่นำไป
ไปทุกสนามยกเว้นภาคใต้ครับภาคใต้ผมไปไม่ไหว
อืม
ไกลไปครับ
ทุกสนามก็
ตั้งแต่
สุพรรณโซนอีสานก็ไปมันเกือบหมดนะ
ไปหมดครับเกือบหมดเลยครับ
นะครับและรางวัลที่ได้มีอะไรบ้างตอนนี้
ก็ที่สูงสุดของผมนะครับก็จะเป็น Reserve Senior Champion กับ Reserve Calf Champion นะครับ
อืมนะครับ ก็ที่ได้มาเนาะ
ใช่ครับ
นะครับถือรางวัลติดไม้ติดมือมานะครับ
พอมีบ้างครับ
ครับปัจจุบันตอนนี้มีกี่ตัวแล้วครับในวัวในฟาร์ม
ก็ถ้าเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดจะมีอยู่ยี่สิบแม่ครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกแม่พันธุ์ทดแทนแล้วก็ลูกวัว ก็ประมาณอีกเจ็ดแปดตัวครับประมาณยี่สิบกว่าตัวได้
ประมาณยี่สิบกว่าตัวแล้วนะครับตอนนี้ได้เลี้ยงวัวขุนไหมครับ
ใช่ ไม่ได้เลี้ยงเลยครับ
ไม่เลี้ยงเลิกไปเลย
ใช่ครับเลิกไปเลย
นะครับตั้งแต่มาเลี้ยงพันธุ์แท้
ใช่ครับ
นะครับ
ส่วนวัวประกวดแล้วก็ที่จำหน่ายไปแล้วแล้วก็รอจำหน่ายครับ
อ๋อครับ อย่างที่เห็นนี่เป็นพ่อใครแม่ใครครับ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นแม่เขาเป็น เจ เค ห้าเจ็ด ครับสายสติงเลย์
อ๋อครับ
พ่อเป็น E-Line สี่ร้อยทับหนึ่งครับตัวแดงนี้เปิดแบ่งไปแล้วไปอยู่อีสานครับของศรีสุขฟาร์มเขาเขาเขาแบ่ง
อืม ยังไม่ได้ส่งมอบเนาะ
หลังประกวดงานสุพรรณครับ
อ๋อ
ทำประกวดก่อนทำประกวดก่อนครับ
ก็คือไปส่งมอบที่นู่นเลยหรือยังไง
ใช่ครับก็คือประกวดเสร็จก็จำหน่ายก็คือส่งมอบเลย
อ๋อครับ
เพราะว่าก็เหมือนกับว่าพันธุกรรมเขาดีผมก็เลยแบบ ขอเก็บประกวดซะหน่อยครับ
อ๋อครับ ก็รอประกวดตัวนี้เป็นเลือดร้อย
ใช่ครับเลือดร้อยครับ
นะครับ
ส่วนตัวนี้ก็
และ ข้างๆนะครับ
เป็นวัวประกวดเป็นวัวประกวดที่ฟาร์มครับอันนี้ตัวนี้ไม่ได้แบ่งครับ
อืม ตัวนี้พ่อเขาเป็นใครครับ
พ่อเขาชื่อดุดดุตตันครับ ผมจำหมายเลขเขาไม่ได้ครับชื่อดุดดุตตัน บี อาร์ ซี ดุตตันครับ
อืมครับ
แม่เขาเป็น เจ พี หนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งสองเนี่ยแหละครับผมไม่แน่ใจเป็นสาย
ครับ
เอส เค สี่หก ครับ
อืมก็รอประกวดเหมือนกัน
ใช่ครับตัวนี้ประกวด
นะครับ ได้เห็นแน่ๆที่สนามประกวด
ใช่ครับ
นะครับสองตัวนี้ นะครับ มาดูโซนข้างๆก่อนนะครับ นี่ตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ท้องมาครับเนี่ย
ท้องแล้วครับท้องได้ห้าเดือนครับ
อ๋อครับ
ตัวนี้ เจ พี สามสี่ ครับเป็น ลูกของ Rockstar หกสองห้าครับแม่เป็นแม่นำเข้าจากอเมริกาครับตัวนี้เขาได้
อืม
Reserve Calf Champion ที่งานห้วยแถลงมา
ตัวนี้ใช่ที่ได้รางวัลนะครับสามตัว
ใช่ครับ ชุดนี้รอจำหน่ายครับ
ครับ
อันนี้พ่อพ่อทั้งสามตัวนี้เป็นสตาร์ตันครับ เจ ดี เอช สตาร์ตันครับ
อืมครับนี่ก็เป็นแบรนด์พี่เลยเนาะ
ใช่ครับแบรนด์ผมเลยครับ
นะครับแบรนด์ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นตัว J กับ P ผสมกันแล้วก็มีจุดข้างบนเป็นไข่ปลา
อืมก็เป็นภูมินฟาร์ม
ใช่ครับ
นะครับก็เห็นแบรนด์นี้นะครับให้นึกเลยว่าเป็นของภูมินฟาร์มนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ที่กำแพงเพชรนี่แหละนะครับ
ใช่ครับ ชุดนี้ก็เป็นตัวผู้ประกวดครับแล้วก็มีเปิดแบ่งไปแล้วครับ
ก็เกิดจากการบีดเองนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นน้องชายของ เจ พี สามสี่ ครับ
ครับครับ
ตัวตัวตัว สี่สิบห้า เนี่ย เจ พี สี่สิบห้า เป็นน้องชายของ เจ พี สามสี่
อืม
พ่อเขาเป็นตูบดอเก้าสามสามครับ แม่เป็น ซี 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 หนึ่งเจ็ดหกครับท็อปเจ็ดครับ
อืม ตัวนี้ก็ประกวดเหมือนกัน
ตัว ประกวดครับประกวด
ประกวดเหมือนกัน
แล้วตัวเบอร์สี่สิบสองนี่ก็จำหน่ายไปแล้วครับ
อ๋อมีจำหน่ายไปแล้วนะครับ
ก็คือผมก็ขอทำประกวดเหมือนกันเพราะเขาฟอร์มดี ตัวนี้รอคลอดครับเดือนนี้
อืม พ่อ
พ่อเขาเป็นกาลูแปดร้อยครับ
ครับ
ทับหนึ่ง แม่เป็นสายลุงเชาครับ
อืม
เป็นแม่ลุงเชาพ่อเป็นเบคแฮมแมดด็อก
ก็นี่คือโซนของวัวทำประกวด
ใช่
นะครับ
อันนี้ก็คือหลักๆก็คือชุดนี้จะเป็นห้องนี้จะเป็นห้องคลอด เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นโรงวัวขุนมาก่อน
อ๋อ
แล้วผมก็ซอยเป็น ห้องคลอดกับห้องแยกลูกวัว ประมาณนี้ใช้ก็คือเหมือนหมุนเวียน
ครับ
แล้วแต่ตามตามสะดวกในการใช้งาน
ที่นี่ก็ถือว่าใหญ่นะครับพื้นที่กี่ไร่นะพี่
ก็เฉพาะแค่โรงเรือนก็ประมาณสิบ สิบสี่ไร่ครับ
ครับ
ส่วนแล้วก็มีพื้นที่แปลงหญ้าอยู่ประมาณห้าสิบหกหกสิบไร่ครับ
โอ้
แต่ว่าก็คือของผม แปลงหญ้าของผมจะต้องรอรอรอฤดูกาลรอฝนครับ
ครับมีปัญหาไหมช่วงเนี้ย
ไม่ มีครับมีมีเลยครับ
ครับ
เพราะว่าฝนไม่มีทีนี้ก็เลย มันจะเป็นหนักทางหญ้าหมักก็คือต้องมีทุนในการซื้ออาหารหญ้าหมักเพื่อที่จะเสริมอาหารวัวให้มันสมบูรณ์แล้วก็ ไม่ไม่ยุบมากครับ
ครับ ก็ทีนี้ปลูกหญ้าได้ไหมครับที่นี่
ที่นี่ปลูกได้ครับแต่ว่าพอถึงหน้าแล้งก็คือ ของผมเป็นน้ำบาดาลแล้วบางทีมันดุมันไหลไม่ค่อยเยอะไม่มาก
อ๋อครับ
ก็เลยแบบไม่เหมาะกับการ เอามาลาดเท่าไหร่
อืม
แล้วผมก็มีบ่ออยู่แต่ว่ามันมันก็ไม่พอ มันก็จะมีปัญหาเรื่อง
อืม เรื่องน้ำเนาะ
ช่วงนี้ไม่ใช่ครับเรื่องน้ำเลย
เรื่องน้ำหลักๆคือเรื่องน้ำเป็นปัจจัยหลักเลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วที่นี่แก้ปัญหายังไงในเมื่อ น้ำไม่ค่อยมีนะครับปลูกหญ้าก็เป็นตามฤดูช่วงฤดูฤดูฝนอาจจะดีนะครับแต่ฤดูแล้งเนี่ยมีปัญหาแน่นอนที่นี่แก้ปัญหายังไงครับ
ครับ ก็คือมันจะมี พยายามหาลดต้นทุนค่าอาหารโดยการ เสริมอาหารจำพวกหญ้าข้าวโพดหมักไม่ข้าวโพดหมักก็เป็นฝุ่นข้าวโพดเพื่อที่จะลดต้นทุนค่าอาหาร
ครับ
แล้วก็ ลาดผมก็มีแบบแปลงหญ้าที่เอาไว้แบบรดน้ำต่างหากก็มีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบพอเยอะก็อาจจะมีแบ่งให้กินแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ทั่วถึงทุกตัวครับ
อืมแต่ที่นี่เห็นปลูกมันเยอะที่นี่ได้ใช้มันด้วยไหมครับไง
ไม่ได้ใช้เลยครับเพราะที่บ้านผมแต่ว่า ผมจะเมื่อคือผมมาหลังๆจะมีค่าใช้จ่ายอาหารเป็นทุนเดิมอยู่แล้วต้องต้องใช้คือผมต้องใช้แต่ว่าปีนี้ผมมีแผนว่าจะ ปลูกขยายแปลงหญ้าให้มันเยอะขึ้นกว่าเดิมครับ
อ๋อ ครับ
ก็คือรอฝนตอนนี้ผมกำลังรอฝนอยู่
รอฝนอยู่ก็คือจะใช้ฝนธรรมชาตินี่แหละในการดูแลเขา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นะครับเรื่องน้ำปัจจัยหลักเลย
เพราะว่าแถบนี้เดิมทีเขาจะปลูก จำพวกพืชไร่กันเป็นหลักครับก็ต้องรอพวกน้ำรอพวกอะไรแล้ว บ่อน้ำบางทีอาจจะไม่พอใช้ก็ยังพยายามแก้อยู่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ครับ นะที่เห็นเป็นพ่อพันธุ์ตัวใหญ่เลยนะครับตรงไหน
ครับพ่อพันธุ์ตัวนี้เอามาเก็บตกแม่วัวที่ผสมติดยากครับก็เป็นพ่อที่ผมเอาเข้ามาจาก
อืม
เจ เค ครับผม เจเคพนมแลนด์ครับ
ครับ พูดแต่ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
ครับผมแม่แม่เขาเป็นแม่ฮัตจินนำเข้าครับผม กับพ่อเขาชื่อวูซันแมนดีแมนโซครับ
อืม ครับ ตัวนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
ห้าปีได้ครับ
ห้าปีแล้ว
สี่สี่ห้าปีเนี่ยก็มีแผนว่าจะรีดน้ำเชื้ออยู่
แล้วครับประมาณ
เพราะว่าปีนี้ก็เอาลูกเขาไปประกวดที่สนามด้วย เพื่อที่จะแบบสร้างโปรไฟล์ให้ให้พ่อเขามีว่ามีผลงานก็เผื่อแบบจะได้อนาคตอาจจะได้แบบเอาไปรีดน้ำเชื้อขายได้ครับ
อืมครับ ครับ อ๋อ หลักเลยที่นี่ใช้วิธีการผสมยังไงครับพี่
หลักๆเลยใช้ผสมเทียมครับ
ครับ
เป็นพ่อ ก็คือบีดตามลายตัวเลยครับว่าจะแก้จุดไหนของวัวก็คือเราเลือกพ่อพันธุ์จาก จากพ่อพันธุ์นอกน้ำเชื้อเข้ามาครับ
อืม ครับ
แล้วก็ตัวไหนที่แบบมันเกินกำลังเราแบบว่าผสมไม่ได้หรือว่าผสมติดยาก
ครับ
ก็จะให้ตัวผู้เขาจัดการให้ครับ
อืมตัวนี้คือไว้สุดท้ายเลย
ใช่ครับ
นะครับที่เห็นเนี่ย นะครับทุกฟาร์มก็จะมีปัญหาเรื่องการผสมเหมือนกันแหละนะครับ
ครับผม
แต่เราค่อยๆแก้ไปเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ในเมื่อเราผสมหลอดแล้วผสมเทียมแล้วไม่ติดค่อยมาแก้ตรงนี้ไปนะครับ
ใช่ครับ
แก้ตรงนี้ไปก็คือติดทุกตัวไหมครับหรือยังมีปัญหาไหม
ติดติดติดทุกตัวครับไม่มีปัญหาเลยครับ
อืม
ตัวผู้ขึ้นจริงโอกาส ติดแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับไม่มีปัญหานอกจากแม่วัวเขาอาจจะมีแบบ ปัญหาเรื่องไม่ความไม่สะอาดของระบบสืบพันธุ์อะไรพวกเนี้ยครับ
ครับผม นี่จะเป็นวิธีการจัดการของผู้มีฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราจะไปชม
ใช่
คอกนู้นฟาร์มนู้นนะครับว่ามีอะไรกันบ้างมาดูโซนนี้นะครับไหนบ้างครับ
โซนเลี้ยงเป็นโซนที่แม่ท้องแล้วครับ
ครับ
ฝูงแม่ท้องกับ จะเป็นที่รอผสมครับ
อืม
รอรอเช็คผสมก็จะมี checker อยู่ในฝูงด้วยตัวที่รอผสม
อ๋อ ที่เดินเดินอยู่ข้างนอกนะ
ใช่ครับ
นะครับ
บางชุดก็ผ่านแล้วก็รอให้ checker เช็คอีกทีว่ากลับสัตว์ไหมครับ
อ๋อครับ ก็นี่เป็นการจัดการที่ภูมินฟาร์มนะครับ
ครับ
ไปดูตรงนู้นที่นี่ก็จะมีวัว ไอ วี เอฟ เหมือนกัน
ครับผม
นะครับตอนนี้มีกี่ตัวแล้วพี่
ที่เป็นแม่วัวตัวรับทั้งหมดมีอยู่สามแม่ครับ
สามแม่เป็นไงบ้างครับวัว
ใช่ครับ
ไอ วี เอฟ
ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ตามเป้าหมายครับเพราะว่ายังไม่ติดเลย แต่ก็คือผมก็ยังไม่ได้ลองเยอะครับเพราะว่าผมเพิ่งผสมไปได้ครั้งเดียว
อืม
ทั้งสองครั้งเนี่ยแหละครับไม่ติด
อืม
สภาพอากาศอาจจะไม่เหมาะ
ครับผม ก็คือมาเอามาผสมเอง
ก็ผมเลี้ยงตัวรับเองครับ
อ๋อ
แล้วก็ให้ ทีมหมอเขาทีมแพทย์เขาเจาะ เจาะตัวอ่อนเลี้ยงตัวอ่อนให้ให้ให้ผมแล้วทีนี้ก็จะมีทีม รับจ้างฝากเอามาฝากให้อีกทีครับ
อืม แต่ถ้าเขาติดหรือว่าเขาออกลูกให้เราก็นั่นคือ
กำไรครับ
กำไรนะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็ยังไม่มีเนาะก็
ยังเลยครับตอนนี้ก็คือ
ศึกษาดูแลกันไปก่อน
ใช่ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นแม่แม่วัวนม
แม่วัวนมครับ
นะครับ เป็นแม่วัวนม คือทุกตัวนี้ก็คือเคยทำ ไอ วี เอฟ มาแล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่ครับ
ผมถามพี่หน่อยว่า ทำไม ถึงจะทดสอบหรือทดลองที่จะทำ ไอ วี เอฟ ครับ
หลักๆเลยคือผม มีแม่วัว พันธุกรรมดีครับก็คือแม่ที่นำเข้ามาแล้วทีนี้ผมอยากจะ
ครับ
มีความคิดว่าปกติแล้ววัวหนึ่งตัวให้ลูกปีละตัว
อืม
เลยอยากจะคิดว่าเออถ้าเราเอา สามารถที่จะเพิ่ม ขยายฝูงจากแม่วัวตัวหนึ่ง
ครับ
ภายในปีเดียวสักอาจจะสักปีละสองตัวหรือปีละสามตัวมันมีวิธียังไงบ้างก็เลยจบด้วยการทำ ไอ วี เอฟ ครับเพราะว่าก็คือแทนที่เราจะได้ลูกปีละตัว
อืม
จากแม่ตัวนี้ก็กลายเป็นว่าเราอาจจะ ถ้ามันติดนะครับอาจจะได้
อืม
มากกว่าหนึ่ง เพื่อที่แบบจะขยายฝูงได้ไวมากขึ้นจากแม่วัน ที่มีคุณภาพและแม่พันธุ์สายพันธุ์พันธุกรรมที่ดี
ครับ
ก็เลยก็เลยลองทำดู ครับผม
ก็ลองทำ ไอ วี เอฟ ดูนะครับถ้าติดมาก็คือพูดง่ายๆก็คือกำไร
ลองทำดู กำไรครับ
นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีกำไรเลี้ยงเขาไปก่อนเนาะ
ไม่มีกำไร ยังยังเป็นก็คือแล้วก็ข้อเสียของ ไอ วี เอฟ ก็คือต้นทุนค่าใช้จ่ายสูงมากครับ
อืม
ระหว่างเรามี process ระหว่างเจาะช่วงที่มันเจาะไข่เข้าห้องแลบเลี้ยงตัวอ่อนแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเลี้ยงแม่วัวตัวรับต่างหากยิบย่อยเยอะครับมันจะบานปลายไปเรื่อยๆเลย สำหรับผมนะครับความรู้สึกว่ามันมันมัน
อืม
มันเสียเยอะ ถ้าถ้าแต่ถ้าติดมันก็
คือกำไรตรงนั้น
กำไรของตรงนั้นไป
นะครับ เพราะเราได้พันธุกรรมพ่อแม่ที่ดีมาเลย
ใช่ครับ
นะครับ แต่ถ้าเราซื้อพ่อแม่ที่ดีมาก็ค่อนข้างสูง
ใช่ครับ
ตรงนั้นนะครับ ก็ ถือว่าทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ดูแลจัดการที่นี่ใช้คนงานกี่คนครับที่นี่
ใช้สองคนครับ
สองคนเอง
ครับผม
เช้ามาก็มาปัดกวาดขี้เขานี่แหละนะครับ
ใช่ครับแล้วก็คือตัวผมเองก็ มีหน้าที่ฝึกวัวประกวดแล้วก็วัวลูกค้า แล้วก็มีการจัดการอาหารเบื้องต้นประมาณนี้ครับ
อืม ครับ แล้ววิธีการให้อาหารที่นี่ทำยังไงบ้างตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นให้อะไรเขาบ้าง
ตอนเช้าคือ ฟางเลยครับตอนนี้ถ้าถ้าเป็นหน้านี้นะครับหน้านี้ก็คือฟาง
หน้าหน้าแล้ง ครับ
ฟางกับกากน้ำตาลตอนเช้า พอตอนเย็นก็จะมีข้าวโพดหมักกับอาหารผสม ตัวละโล แต่ข้าวโพดหมักก็ประมาณตกตัวละเจ็ดถึงแปดโลประมาณนี้ต่อตัว
อืม อืม
ละละโลให้กินตอนช่วงเย็นครับ
อืมตอนที่ไม่มีหญ้านี่แหละ
แค่นั้นเลย ใช่ครับผมบางทีก็จะเป็นฝุ่นข้าวโพดพวกนี้แทนหญ้าหมักครับถ้าถ้าหญ้าหมักไม่มีหาไม่ได้
นะครับ อืม นะครับ อาหารก็เอาไว้ทดแทนกัน
ใช่ครับ
ในช่วงที่ขาดเหลือนะครับ
ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะเป็นหญ้าหญ้าล้วนเลยครับเพราะเพราะว่าถ้าหน้าฝนแล้วหญ้าหญ้ามันตอบสนองไวครับแป๊บเดียวแตกแป๊บเดียวแตกก็คือหมุนหมุนวนหมุนรอบกินได้ครบจนจนถึงหน้าแล้งครับแต่พอหน้าแล้งก็จะเข้าปัญหา
ครับ
ซึ่งผมก็ประสบมาได้สองสามปีแล้วตอนนี้ก็พยายามที่จะแก้ปัญหาตรงนี้อยู่ครับ
ครับ ฝากบอกถึงเกษตรกรหน่อยนะครับ วิธีการจัดการฟาร์มวัวเนี่ย สมมุติว่าคนมือใหม่เลยเนาะอยากจะมาเข้ามาเลี้ยงวัวจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ขั้นแรกเลยครับต้อง ต้องใจรักแล้วก็มีความรู้พื้นฐาน
ครับ
สามารถจัดการเบื้องต้นด้วยตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่น
ครับ
เพราะว่าบางทีเราถ้าเป็นฟาร์มวัวนะครับอาจจะที่ตั้งไกลห่างชุมชนหรือว่าอะไรนี้หมอไกลหมอ
ครับ
ถ้าเราไม่มีความรู้พื้นฐานเลยเบื้องต้นอาจจะประสบปัญหา เรื่องนี้ได้ครับ
อืม อย่างน้อยก็ฉีดยาเป็นดูแลจัดการเรื่องโรควงรอบของเขาได้
เราก็ ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ ก่อนที่จะเลี้ยงวัวผมแนะนำก่อนเลยครับต้องมีแปลงหญ้าก่อนต้องมีอาหาร
ครับ
ให้พร้อมก่อนที่จะเลี้ยงวัวเพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็น เรียกว่ากลายเป็นบานปลายงบ
ครับ
คือ
ต้องซื้ออาหารเข้ามาอีก
ใช่ใช่ครับ
นะครับ ปกติวัวกินหญ้า เพราะฉะนั้นเราต้องมีแปลงหญ้าให้เขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ แล้วจำเป็นไหมครับว่าต้องเป็นหญ้าชนิดโปรตีนแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เอาตามความเหมาะสมของพื้นที่เลยครับ
ครับ
บางที่ก็อาจจะเหมาะสมกับหญ้าชนิดนี้บางที่ก็อาจจะเหมาะสมกับหญ้าอีกแบบหนึ่งแต่ที่ที่ฟาร์มจะเหมาะสมกับแพงโกล่าครับเพราะว่า
ครับ
ตอบสนองต่อฝนได้ไวไวมากครับ
อืมครับ
ก็เลยเน้นเป็นหญ้าตัวนี้แทน
ครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ผมจะถามเรื่องตลาดนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงวัวขุนมา ตอนนั้นตลาดเป็นตลาดเนื้อ วันนี้เข้ามาเลี้ยงวัวสวยงามเนาะ ตลาดของพี่เนี่ยเป็นตลาด ที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ก็ หลักๆการทำตลาดผมก็คือเหมือนกับว่า โซเชียลการสื่อโซเชียลแล้วก็มีการที่จะเราไปโชว์แบรนด์ของเราในตามสนามประกวดเพื่อที่จะให้คนรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้อัดอาหารเขาหนักครับ
ครับ
เพราะว่าหมดฤดูการผสมแล้ว
อ๋อ ได้ reserve สนามไหนครับเนี่ย
สนาม บึงสัมพันธ์ครับ
ครับ อ๋อ ไปถึงบึงสัมพันธ์เลย
ครับผม
นะครับ นี่นะครับ ท้องกี่ท้องแล้วครับเนี่ย
ในท้องในนี้ท้องสองครับ
ท้องสองแล้วนะครับ
ครับผม
นี่
เพิ่งได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับ
ครับ
ที่ผ่านมานี่
อืม นี่เขาจะคุ้นชินกับคน ที่ภูมินทร์ฟาร์มตอนนี้มีจำหน่ายอะไรบ้างครับ
ตอนนี้จะเป็น วัว อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้ตัวผู้ครับที่ที่ยังมีจำหน่ายแล้วก็มีตัวเมียครับแนะนำให้
ครับ
มาดูตัวจริงดีกว่าครับ
นะครับ
แฟนเพจฟาร์มภูมินได้เลยครับแล้วก็ในช่องทาง
ครับ
TikTok ก็ภูมินฟาร์มครับ
ครับ ขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก ศูนย์ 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 หก หนึ่ง ครับผม
ครับ
อยู่ที่ หนึ่งห้าแปด หมู่สิบสองตำบลปางมะค่าอำเภอขานุวรสระบุรีแล้วก็อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ครับผมนี่ต้องขอขอบคุณพี่จี๊ปนะครับ
ครับ
มาแนะนำฟาร์มนะครับ เรื่องการเลี้ยงวัวเนาะนะครับ
ครับ
ส่วนใครที่สนใจวัวอยากจะมาดูตัวจริง หรืออยู่ละแวกนี้อยากจะเข้ามาก็ติดต่อพี่จี๊ปได้เลยนะครับ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่จี๊ปมากๆนะครับ ผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ